ยังจำภาพอีเก้โมเนอิน ยืนมองนักเตะเรอัลโซเซดาดฉลองแชมป์โคปาเดเรเมื่อ เก้า เดือนก่อนได้ไหม ย้อนกลับไปณวันนั้น ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ พากันเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวหมดแล้ว มูเนอินคือคนเดียวที่ยังคงยืนปรบมือยินดีให้กับชัยชนะของคู่แข่ง ก่อนจะเดินกลับอุโมงค์เป็นคนสุดท้าย แอคชั่นดังกล่าวของกัปตันแอตแลนติกบิลเบาได้รับการ respect อย่างล้นหลาม ถึงคลาสและสปิริตที่ตัวเขาแสดงออกมาครับ คราวนี้จากเกมกับโซเซดาดสู่ไทม์ไลน์ปัจจุบัน ผ่านมาไม่ถึงขวบปี ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์คล้ายเดิมจะเกิดขึ้น ราวกับถูกนำมาฉายซ้ำอีกครั้ง แน่นอนเรากำลังพูดถึงนัดชิงฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพที่เพิ่งลงแข่งกันไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เกมดังกล่าวแอตแลนติกบิลเบาโคจรมาเจอกับเรอัลมาดริด แม้จะสู้เต็มที่แล้ว หากแต่ผลลัพธ์ตอนจบ ทีมจากแคว้นบาสเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ชุดขาว สอง ประตูต่อศูนย์ ถึงตรงนี้หลังสิ้นเสียงนกหวีดเป่าจบเกม เป็นธรรมเนียมปกติที่จะมีพิธีมอบ trophy ให้ผู้ชนะ สำหรับทีมแพ้อย่างแอตแลนติกบิลเบา แม้หลายอย่างตรงหน้าจะเปลี่ยนไป ทั้งคู่แข่งนัดชิงที่สลับจากโซเซดาดมาเป็นเรอัลมาดริดถ้วยรางวัลเปลี่ยนจากโกปาเดเรมาเป็นสเปนิชซูเปอร์คัพ หากแต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น สิ่งหนึ่งที่ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนตาม คือคลาสและสปิริตแห่งมูเนอินครับ จบเกมกับชุดขาว กัปตันบิลเบายังทำทุกอย่างเหมือนกับที่เขาเคยทำเมื่อ เก้า เดือนก่อน หลังขึ้นรับรางวัลปลอบใจสำหรับพระรอง ภาพต่อเนื่องถึงคิวผู้เล่นเรอัลมาดริดฉลองแชมป์กันอย่างสนุกสนาน ไทม์ไลน์เดียวกันอีกฝั่งมุม โมเนอินยังคงยืนรอเป็นสักขีพยาน ปรบมือให้เกียรติและแสดงความยินดีกับผู้ชนะเฉกเช่นเดิม หลังผ่านพ้นเรื่องราวค่ำคืนนั้น มีการนำภาพโมเมนต์โมเนอิน ยืนมองมาดริดฉลองแชมป์กับแอคชั่นที่เขาทำแบบเดียวกันกับเรอัลโซเซดาดเมื่อปีกลายมาเปรียบเทียบกันครับ แม้จะเป็นภาพนิ่งที่มูเนอินยืนหันหลังให้กล้อง ทว่าทั้งสองภาพกลับบ่งบอกถึงความรู้สึก และสื่ออารมณ์ของนักเตะคนหนึ่งออกมาได้ทรงพลังทีเดียว สำหรับอีเก้มูเนอินแม้กัปตันบิลเบาคนนี้ จะมีภาพจำเป็นราชาไร้มงกุฎเจ้าชายไร้ถ้วยแชมป์ หากแต่อย่างน้อยๆฤดูกาลก่อนหมอนี่ยังพอมีความสำเร็จติดไม้ติดมืออยู่บ้าง เมื่อเดอะไลออนเป็นฝ่ายเอาชนะเรอัลมาดริดรอบตัดเชือก ก่อนจะโค่นบาร์เซโลนานัดชิงฟุตบอลรายการสเปนิชซูเปอร์คัพ วันนั้นมูเนอินทำไปสองแอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ในตอนจบ และนั่นถือเป็นถ้วยระดับสโมสรใบที่สองในชีวิตของเขา เพราะแชมป์สุดท้ายที่ทำได้ต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบหก นู่นเลย โอเคแม้ trophy สเปนิชซูเปอร์คัพจะให้อารมณ์คล้ายๆคอมมูนิตี้ชิลด์หรือโล่การกุศลของฟุตบอลอังกฤษ หากแต่สำหรับอีเก้โมเนอิน ทุกถ้วยทุกความสำเร็จมีความหมายเสมอครับ วันนั้นหลังรู้ตัวว่าเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะและจะได้ฉลองแชมป์แอคชั่นเหล่านี้ของกัปตันบิลเบาก็ชวนให้อดคิดตามไม่ได้ว่าอีเก้กำลังดื่มด่ำความสุขจริงๆนะ อีกอย่างในฐานะ sportsmanship คนหนึ่งของวงการ นักเตะอย่างมูเนอินคู่ควรได้สัมผัสโมเมนต์ทำนองนี้กับเขาบ้างครับ